ข่าวลือ ดราม่าไม่คาดคิดปะทุขึ้น ระหว่างโคนันโคโยอิและอลิซนานาเซะ คืนวันที่ 20:09 เกิดดราม่าโดยมีอลิซนานัสมาสคอตของเอวีครัชเป็นคนเปิดประเด็น และผู้ที่ถูกพาดพิงคือนักสืบโคนันซึ่งก็เป็นคนคุ้นเคยในวงการเดียวกัน สาเหตุเริ่มจากการที่ฟันซ่าจัดโปรลดราคา 100 เยน พร้อมโปสเตอร์ที่มีรูปอลิสและโคนันอยู่ด้วยกันทำให้เกิดคำถามเพราะทั้งคู่กำลังมีข้อพิพาททางกฎหมาย เรื่องเดิมคือโคนันโคโยอิเคยแนะนำนักแสดงหลายคนเช่นอลิซ นานัส ไซก้าซาวากิต้าไปทำงานกับบริษัทอีสที่เธอดูแลแต่บริษัทถูกกล่าวหาว่าขายของที่ระลึกโดยไม่ขออนุญาต และไม่แบ่งรายได้ให้นักแสดง แม้ทีมเอเจนซี่พยายามแก้ไขอย่างเงียบๆ แต่อลิซ นานัสได้ออกมาโพสต์ เตือนถึงพฤติกรรมของโคนันและกล่าวหาว่าหลบเลี่ยงความรับผิดชอบ หลังจากนั้นโซราอามาคาวะก็ออกมาเหน็บแนมและมิรูรุ่นพี่จากค่ายซีมอเดิมก็พูดพาดพิงเช่นกัน จนถึงตอนนี้โคนันยังไม่ชี้แจงแต่เพื่อไม่ให้ชื่อเสียงเสียหาย ทีมของเธอจำเป็นต้องรีบแก้ไข เพราะในวงการนี้ชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือคือสิ่งที่กำหนดรายได้